Yamaha Lexi หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่าเดิม ตัวถังถูกออกแบบให้เพรียวบางแต่แข็งแรง ดูมีความสปอร์ตในทุกมุมมองสีดำเงาของตัวรถให้ความรู้สึกหรูหราและดุดัน เหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่ต้องการความเรียบหรูแต่มีสไตล์ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืนได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนไฟท้ายก็ปรับให้มีเส้นสายโค้งมน ดูล้ำสมัยและลงตัวกับดีไซน์โดยรวมของตัวรถ ด้านเครื่องยนต์ Yamaha Lexi หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์บล็อก Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำแต่มีการปรับปรุงระบบหัวฉีดและระบบจุดระเบิดใหม่ เพื่อให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นแต่ยังคงแรงบิดที่ดีเหมือนเดิม เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและความนุ่มนวลในการเร่ง ความแรงอยู่ในระดับที่ตอบสนองได้ดี ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือทางไกล ในส่วนของระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็น telescopic ส่วนด้านหลังใช้โช้คอัพคู่ที่ปรับค่าความแข็งได้ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้ต้องเจอกับถนนที่ขรุขระ ล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วมาพร้อมยางขนาดใหญ่ที่ยึดเกาะถนนได้ดี และระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ จุดเด่นอีกอย่างของ Lexi หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก คือฟังก์ชันและเทคโนโลยีที่ทันสมัย หน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Digital ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางระดับน้ำมันและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบเชื่อมต่อผ่านแอป YamahaYConnect ที่สามารถดูข้อมูลรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาและตำแหน่งรถในกรณีที่จอดไว้ในพื้นที่กว้าง ช่องเก็บของใต้เบาะกว้างขวางสามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้สบายๆ และยังมีช่องเสียบชาร์จไฟ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือระหว่างเดินทางอีกด้วย เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มและรับกับสรีระผู้ขับขี่ได้ดี ทั้งยังมีพื้นที่วางเท้ากว้างนั่งขี่ได้สบายไม่เมื่อยแม้เดินทางไกล ดีไซน์โดยรวมของ Lexi หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก นั้นให้ความรู้สึกหรูหราและมีระดับ ตัวถังสีดำเงาเมื่อสะท้อนกับแสงไฟในโชว์รูมดูมีมิติพิเศษที่ทำให้หลายคนต้องหันมามอง ด้านท้ายมีโลโก้ Lexi แบบใหม่ที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมขึ้น Yamaha ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ โดยเพิ่มระบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะที่สามารถสตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ และยังมีระบบ Answer Back ช่วยค้นหารถในที่จอดได้ง่ายขึ้น เมื่อกดปุ่มจะมีเสียงและไฟกระพริบตอบกลับมาทันที น้ำหนักตัวรถของ Lexi หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาและควบคุมง่ายมากสำหรับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย ความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้คนตัวเล็กก็สามารถขี่ได้ไม่ลำบาก ช่วงล่างที่นุ่มทำให้ Lexi เหมาะกับการใช้งานในเมืองทั้งไปทำงานขี่ไปเรียนหรือขี่เล่นในวันหยุดก็ตอบโจทย์ได้ดี ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์แม้จะเป็นเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ด้วยเทคโนโลยี Blue Core และระบบ วี วี เอ Variable Valve Actuation ที่ช่วยให้การทำงานของเครื่องยนต์มีแรงบิดดีตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูง ทำให้การออกตัวรวดเร็วและตอบสนองได้ดีในทุกช่วงความเร็ว เรื่องขององค์การประหยัดน้ำมันยามาฮ่าระบุว่า Lexi หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองหก สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงสุดถึงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ประหยัดที่สุดในคลาสเดียวกัน เมื่อพูดถึงเรื่องราคาจำหน่ายแม้ในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งมาเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟังก์ชันและคุณภาพที่ได้รับจากยามาฮ่า หากใครกำลังมองหาสกูตเตอร์พรีเมียมขนาดเล็กที่ทั้งหรู ประหยัดและขับง่าย Yamaha Lexi หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบหก ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยีและความทนทานตามสไตล์ของ Yamaha ที่มักจะให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความสะดวกสบายของผู้ขับขี่เป็นหลัก สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบวิดีโอรีวิวรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMotive เพื่อไม่พลาดข้อมูลอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า